พอให้พี่เดือนละแสนเนี่ย มันกับที่พี่ไปดูแลคนเนี่ย
คุณให้เขาเดือนละแสนจริงปะ
ให้จริงครับ
จากกรณีคลิปเสียงปริศนาที่มีการระบุว่าพอให้เดือนละแสน ถ้าให้มากกว่านี้ พอจะทำอะไรดีดนิ้วได้เลย จะจัดการเรื่องกรรมาธิการให้ ซึ่งต่อมาบอสพอนายวรัตพลวรัตวรกุล CEO The Icon Group ยอมรับในรายการโหนกระแสว่าเป็นเสียงตัวเองจริง ผมไม่ปฏิเสธ บอสพอบอกว่าให้เดือนละแสนจริงๆ แต่ไม่ทุกเดือน คลิปนี้มาจากเรื่องที่ผมถูกตีกินโดยนักร้อง เขาจะร้องเรียนเรื่องนี้ ถ้าไม่อยากให้ร้องก็จ่ายมาเท่านี้ แล้วผมก็ต้องเสียเงินอีกเยอะ เราหวั่นไหวเรื่องไหนเราก็จะโดนไปเรื่อยๆ เรื่องละ500,000บ้าง เรื่องละล้านบ้าง เขาก็จะมีวิธีทำให้เรากลัว พอเราเจออย่างนี้เราก็เลยต้องหาที่พึ่ง ซึ่งเขาคนนั้นก็อยากจะช่วยเรา แต่ล่าสุดบอสพอลกลับลำแล้ว โพสต์เฟซบุ๊กยันไม่เคยให้เงินนักการเมืองสอแม้แต่บาทเดียว โดยมีเนื้อหาว่าผมขอบอกเลย ผมไม่เคยให้เงินนักการเมืองสอตามที่ข่าวออกเลยแม้แต่บาทเดียว และคลิปนั้นเก่ามากแล้วหลายปีแล้ว ไม่ต่ำกว่า 2-3 ปี ที่บอกว่าจะให้เป็นรายเดือน ก็เป็นเพียงแนวคิดจะให้มาเป็นที่ปรึกษาบริษัทเพียงเท่านั้น โดยสุดท้ายก็ไม่มีการว่าจ้างหรือโอนเงินให้เลย ดังนั้นข่าวที่บอกว่าผมโอนเงินให้รายเดือนนั้นไม่เป็นความจริงแต่ประการใด ผมเองมานอนคิด และรู้สึกว่าทำให้ท่านสอนั้นเสียหายอย่างมาก จึงควรต้องออกมาชี้แจง ผมขอกราบเท้าขอโทษท่านมาณที่นี้ด้วยครับ ที่ทำให้ท่านเสียหายในการให้สัมภาษณ์ในรายการโหนกระแส ผมต้องกราบขอโทษท่านอีกครั้ง ผมขอยืนยันไม่เคยโอนเงิน ไม่เคยให้เงินหรือสินทรัพย์ใดๆแก่ท่านเลย เพียงแต่ในช่วงเวลานั้นๆจะติดต่อให้ท่านมาเป็นที่ปรึกษาบริษัทก็เท่านั้น ขณะเดียวกันในรายการข่าวเที่ยงวันทันเหตุการณ์หนุ่มกรรชัยพูดถึงบอสพอหลังให้มาออกโหนกระแสว่าต้องยอมรับว่าคุณพอเขามีจิตวิทยาสูง คือผมไม่รู้แกตอบอะไรออกมาด้วยเหตุอะไรก็ตาม แต่พอเขาตอบคำนี้มาในใจรู้สึกสะดุ้งนะ เพราะเขากล้าพูด ซึ่งการที่เขาพูดออกมา เขาจะได้ถึง2เด้ง เด้งแรกคือเขาโดนหมายหัวทันที แต่อย่างที่2คือเป็นการคัดทิ้ง ต่อไปพวกนักร้อง ทนายความนักการเมือง คนเหล่านั้นจะไม่กล้ามาเรียกเงินเขาอีก ถือว่าเสี่ยงที่จะพูด ส่วนการที่เขาทวนคำถาม ผมมองว่าคือเขาต้องการที่จะหลีกเลี่ยงไม่ให้เข้าข้อกฎหมาย จริงๆคุณพอรู้อยู่แล้ว ผมถามอะไร มันไม่มีทางอยู่แล้วที่ระดับผู้บริหารจะไม่รู้เส้นดาวไลน์ในบริษัทตัวเอง คุณอยู่หัวอยู่บนยอด ตามธรรมชาติต้องมองลงมา แต่การที่เขาจะบอกไม่รู้ก็ไม่เป็นไร แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่พอพูดมาสำหรับเคสนี้ไม่ใช่ในเรื่องหลักจิตวิทยา แต่คุณพอพยายามเลี่ยงไม่ให้เข้าข้อกฎหมาย แต่ถ้าเป็นผมก็คงจะบอกว่าผมตอบไม่ได้จริงๆ เพราะเรื่องนี้มันจะมีผลกระทบกับคดี ขออนุญาตไปตอบกับทางตำรวจแล้วกัน แค่นั้นก็จบเลย พิธีกรถามอะไรอีกไม่ได้เลย
ไม่พี่กำลังจะบอกพอว่า พอต้องใหญ่กว่านี้
ครับ
ต้องใหญ่กว่านี้แต่พอต้องดูแลพี่ดีกว่านี้ พอเข้าใจใช่ไหมพอให้พี่เดือนละแสนเนี่ย
ครับ
มันกับที่พี่ไปดูแลคนเนี่ย
ครับ
พี่ดูแลมากกว่านี้ ถ้าพอให้พี่มากกว่านี้ พอจะทำอะไรพอเด็ดดีดนิ้วได้เลย
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ